แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ ราพิดบูคาเรสต์โพสต์นะคะว่าโมเมธนัชชาสุขสดเป็นผู้ที่ทำสกอร์สูงสุดแมตช์เมื่อวานนี้ค่ะทุกคนวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานอะโมเมธนัชชาสุขสดนะคะทีมราพิดบูคาเรสต์แข่งกับทีม ซี เอส เอ็ม บูคาเรสต์โอ้โหทุกคนเดือดมากคือการแข่งขันน่ะเอาตรงๆนะแอดก็ยังมองว่าเออโมเมอะเหมาะสมกับคนที่ทำคะแนนสูงสุดในแมตช์เมื่อวานนี้แล้วเพราะว่าตบแทบจะเป็นแต้มทุกลูกคือมั่นใจได้ว่าโมเมธนัชชาสุขสดตบแล้วเป็นแต้มมือเซตจ่ายมามั่นใจได้ตบแล้วเป็นแต้มเดี๋ยววันนี้มาดูช็อตเด็ดๆช็อตมันๆกันด้วยนะคะแต่ขอพูดหน่อยในลีกโรมาเนียนะคะยังแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องนะทุกคนการแข่งขันเมื่อวานนี้ราปิดบูคาเรสต์ต้องบอกว่าโมเมทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเป็นตัวหลักลงตั้งแต่เซตแรกยังเซตสุดท้ายราปิดบูคาเรสต์เนี่ยชนะ ซี เอส เอ็ม บูคาเรสต์ไปสามต่อศูนย์เซตคือชนะสามเซตรวดเท่าที่แอดมองการฝึกซ้อมต่างๆนะคะในทีมของราปิดบูคาเรสต์เนี่ยแอดก็ยังมองนะยังพูดได้ประโยคเดิมๆเลยว่าโมเมตีแรงสุดพูดแบบนี้เลยขอพูดได้เลยว่าโมเมตีแรงสุดในทีม ไม่รู้ทำไมนะไม่รู้ทำไมถึงมองแบบนั้นคือถ้าแฟนๆติดตามทีมราปิดบูคาเรสต์มาในฤดูกาลนี้นะคะตั้งแต่ต้นน่ะก็จะเห็นเลยว่าแต่ละคนน่ะดูเหมือนดูเหมือนตีไม่แรงหรือว่าโมเมธนัชชาสุขสดคือมีฝ่ามือมีวงแขนที่อะไรหรือเปล่ามันมีอะไรพิเศษหรือเปล่าทำไมตีแล้วแบบแรงมากคือบอลเกมบุกเกมลุกดีมากๆที่สำคัญมันน่าจะเกิดที่ว่าเราอ่ะเป็นระดับโลกไงคือโมเมเป็นทีมชาติไทยระดับโลกซึ่งมันก็ไม่ได้เหมือนกับทางฝั่งของโรมาเนียในผู้เล่น local ที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้ในทีมราปิดบูคาเรสต์อยู่แล้วนะคะยายโมเมก็โดดเด่นกว่ากว่า local ในทีมอยู่แล้วเพราะประสบการณ์เยอะเยอะมากระดับโลกก็เยอะโมเมก็ก็อยู่ในสายทีมชาติมาโดยตลอดอะดังนั้นอะ ชัดเจนมากว่าการตีการตบเกมบุกของโมเมอะ แรงมากเร็วมากและฝังมากๆทำให้ทำสกอร์สูงสุดไปเลยเมื่อวานนี้นะคะทุกคนสิบหกแต้ม โมเมเล่นไปถึงสิบหกแต้มนะคะเมื่อวานนี้เกมบุกสิบสี่นะคะเกมบล็อกหนึ่งแล้วก็เกมเสิร์ฟอีกหนึ่งนะคะคือนั่นแหละค่ะเต็งๆเลยเมื่อวานนี้ตัวหลักของ Rapid Bucharest ก็คือโมเมธนัชชาสุขสดนะคะคือการแข่งขันของโรมาเนียเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆนะทุกคนอีกนานเลยค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นชัดขึ้นเลยว่าโมเมเนี่ยจะได้รับโอกาสในการแข่งขันในทีมเนี่ยมากยิ่งขึ้นตอนนี้ไฟโมเมแบบน่าจะลุกเต็มและกำลังลุกเต็มที่แล้วนะคะและทุกคนสังเกตไหมว่าพอมาในลีกอะโมเมธนัชชาสุขสดอะเป็นผู้เล่นที่มาแรงณเวลานี้ ถ้าพูดตรงๆนะในนามทีมชาติไทยอะโมเมเป็นเพียง เขาเรียกว่าชุดที่สองละกันก็เรียกได้ว่าเหมือนประมาณแบบตัวสำรองของทีมชาติไทยมาโดยตลอดไม่ได้ลงเล่นทั้งทีมไม่ได้ลงเล่นทั้งเซตให้กับทีมชาติไทยจะลงท้ายๆเกมจะลงมาบางช่วงจังหวะเท่านั้นแต่พอโมเมธนัชชาสุขสดได้มาเล่นลีกอ่ะก็กลายเป็นตัวหลักนะคะของทีมและทำคะแนนสูงสุดของทีมทำให้แอดมองว่าการไปเล่นลีกอาชีพอะมันก็ยังสำคัญต่อทีมชาติไทยอยู่ดีต่อนักกีฬาไทยอยู่ดีที่เขาจะสร้างความมั่นใจในหลายๆด้านแล้วก็นอกเหนือจากการที่เออได้รับเงินในการคว้าตัวไปด้วยเขาก็ได้ประสบการณ์ได้ความมั่นใจที่ให้เขาลงเป็นผู้เล่นตัวหลักได้รู้ว่าโรมาเนียผู้เล่นแต่ละคนเป็นอย่างไรทางสไตล์ทางฝั่งยุโรปเป็นอย่างไรก็เรียกได้ว่าโมเมอนาคตในนามทีมชาติไทยนี่อีกไกลมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะแข่งขันทัวร์นาเมนต์ไหนๆนะคะโมเมก็จะมีรายชื่อติดเป็นบีหลังคู่กับบีบิมิชาก๊กรัมย์ตลอดแต่ถ้ามองอย่างเงี้ยโมเมก็ ก็ไม่ได้ลงเต็มเท่าบีมนะคะแต่หลังๆมาเนี่ยแอดก็ยังมองว่าเออโมเมก็ได้รับโอกาสจากทีมชาติมากขึ้นในการลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆก็หวังว่าโมเมจะได้รับโอกาสมากขึ้นนะคะมาดูช็อตนี้กันมันเป็นช็อตที่แบบว่าโอ้โหคือเธอท้าทายบล็อกฉันฉันบล็อกเธอแล้วเธอแบบยังต่อบอลได้แต่สุดท้ายเธอไม่สามารถท้าทายฝ่ามือพิฆาตที่ฉันเนี่ยแรงที่สุดในทีมที่ฉันเนี่ยทำสกอร์สูงสุดในทีมได้เธอไม่สามารถท้าทายฝ่ามือเกมบุกของฉันได้ เออมาดูกันนี่ค่ะทุกคนทางรับผิดเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะเสิร์ฟมาค่ะนี่รับดีค่ะ ยกมานี่ค่ะบล็อกฉันโอ้โหโมเมบล็อกไม่ติดนะคะยังไงต่อสุดท้ายจ่ายมาโมเม ตุ๊บ ถึงฉันจะบล็อกไม่ติดแต่ยังไงฝ่ามือฉันไม่มีใครบล็อกติดได้ นี่ค่ะโอ้โห สะใจไปเลยชอบมากเวลาโมเมสะใจเชื่อเลยว่าแฟนๆน่าจะชอบเหมือนกันนี่ค่ะนี่ค่ะหืมลูกนี้ก็เหมือนกันทุกคน ซี เอส เอ็ม เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะดูดีๆดูดีๆดูสาวสายวะของเรานี่ค่ะยกมายังไงยกโมเมนะสวยๆนี่ค่ะยังบล็อกได้ ยังไงต่อ ซี เอส เอ็ม under มาค่ะไม่เข้าจุดนิดนึงอ่ะ ไปค่ะยกใครอีกนี่นี่ค่ะยังหูยังรับได้เหนียวสุดท้ายนี่ค่ะโอ้โห เหนียวแค่ไหนก็ไม่พ้นมือบล็อกของฉันพ้นไปแล้วเมื่อกี้รอบนี้ฉันไม่พลาดโมเมบอก บล็อกเสร็จแล้วไงต่อดูนี่วากท่าเดิมท่านี้เลยใครยังไม่รู้ว่าโมเมวากยังไงที่เขาเรียกกันสาวสายวากแบบนี้ค่ะท่าเดิมท่าประจำของโมเมในการตบได้แต้มบล็อกได้แต้มจะวากแบบนี้เลยยิ่งเกมไหนเดือดๆนะโอ้โหทุกคนสายวากของจริงไฟพ่นออกมาจากปากเลยค่ะหลังๆมานี้คนก็ชอบโมเมธนัชชาสุขสดนะคะเพราะว่าน้องดูแบบกระหายในการเล่นในนามทีมชาติมากขึ้นดูวาก ว๊ากสุดยอดอะว๊ากจนทำให้แฟนๆแบบรู้ถึงอารมณ์การแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นั้นๆตามโมเมธนัชชาสุขสดเลยนะคะขอจบลูกสวยๆลูกปิดแมตช์เลยลูกปิดแมตช์ใครจะเป็นคนทำมาดูกัน ซี เอส เอ็ม เสิร์ฟมาค่ะไป รับค่ะยังไงมือเซตเลือกเลือกโมเมค่ะตุ๊บจบ จบจบแน่นอนอย่างนี้นี่ค่ะแย่งกันรับอีก โอ้โหโมเมธนัชชาสุขสดค่ะทุกคนแล้วดูทำท่านะแล้วดูโมเมทำท่าอ่ะนี่เดี๋ยวดูโมเมทำท่าโอ้โหทำให้เพื่อนมีความสุขไปด้วยค่ะถึงแม้ว่าฝ่ามือจะพิฆาตแค่ไหนแต่ว่าพอถึงคราวที่ทีมชนะนะคะก็สร้างรอยยิ้มให้เพื่อนโอ้โหแล้วก็หวังว่าโมเมจะเป็นที่รักนะที่รักของเพื่อนๆในทีมราพิดบูคาเรสต์นะคะนี่ก็เป็นช็อตมันๆค่ะแล้วก็ความรู้หลังจบเกมเมื่อคืนนี้นะคะว่าเออโมเมธนัชชาสุขสดทำแต้มไปสิบหกแต้มนะคะแล้วก็ ตบไปสิบสี่บล็อกไปหนึ่งเสิร์ฟไปหนึ่งเป็นผู้ทำสกอร์สูงสุดให้ราพิดบูคาเรสต์เมื่อวานนี้และยังคงได้รับโอกาสในการเป็นผู้เล่นตัวหลักอีกหลายๆแมตช์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แฟนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างนามทีมชาติเนี่ยโมเมอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักขนาดนั้นนะนะคะอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่พอมาอยู่ในลีกอาชีพลีกต่างประเทศเนี่ยโมเมก็ได้รับโอกาสในการเป็นผู้เล่นตัวหลักมากขึ้นมาเป็นข้อดีไหมในการที่จะแบบสร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬาคนคนหนึ่งในการลงสนามและโมเมก็ทำผลงานได้ดีให้พวกเราเห็นด้วยให้โค้ชต่างประเทศเห็นด้วยก็นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นเรื่องที่ดีที่อยากจะให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยลองพูดถึงโมเมธนัชชาสุขสดกันหน่อยว่าโมเมเนี่ยมีดีตรงไหนและทำไมในนามทีมชาติเนี่ยถึงยังแบบไม่ได้เป็นตัวหลักขนาดนั้นแสดงความคิดเห็นเล่าสู่กันฟังด้วยความสุภาพนะคะทุกคนอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพลีกต่างประเทศขอให้ทุกคนเนี่ยงัดศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่ที่สำคัญรักษาสุขภาพกลับประเทศไทยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ